วัตถุที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วแสงเหมือนโฟตอนหรือกราวิตอน จะได้เห็นความเป็นจริงในเวอร์ชันที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เฮอร์แมนสาธิตให้ดูว่าเมื่อลูกบอลเข้าใกล้กับความเร็วแสง บางสิ่งที่แปลกประหลาดจะเกิดขึ้น ระยะทางจะเริ่มสั้นลง และยิ่งลูกบอลไปได้เร็วขึ้น โลกทั้งใบหรือเอกภพทั้งหมดก็จะหดเข้าหากันจนแบนราบ ดังนั้นหากคุณเป็นกราวิตอน คุณก็จะพบว่าตัวคุณนั้นหยุดนิ่งแทบไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหน และจักรวาลทั้งหมดก็จะเป็นแผ่นเรียบต่อหน้าคุณ ตลอดการศึกษาธรรมชาติ อนุภาคในความเป็นจริงของเราเคลื่อนที่บนเส้นทางเชิงเส้น แต่จากมุมมองของอนุภาคอาจไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลยก็ได้ ในช่วงปลายทศวรรษที่ 1960 นักคณิตศาสตร์โรเจอร์ เพนโรสได้เสนอวิธีการมองโลกในแบบใหม่ เขาบอกว่าอนุภาคที่เคลื่อนที่ด้วยความ